พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อีสานบ้านเฮานี้ มั่งมีวัฒนธรรมคำสอน ประเพณีสุดล้ำ ทั่วฟ้าแดนไกล ภาษามีไว้ให้สานต่อ ขอเชิญท่านพบพ้อกับผญาอีสาน มูลมั่งแต่คราวหลัง เฮาขอร่วมพลังรักษา ขอเชิญท่านศึกษากับผญาคำสอนของพวกเฮาได้เลยครับ พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าชีวิตเฮานี้เปลี่ยนแปลงหลากหลาย เกิดตายแก่เจ็บทุกข์ยากไร้ แนะนำไว้สุนทานให้นำสอง ปกป้องผลบุญให้หมู่เฮา เขาว่ากุศลไผสร้างผู้นั้นฮับ คนเด็ดดับสังขารตามครรลอง บ่แบ่งปันคือจั่งสิ่งของ อย่ามองข้ามความดีของหมู่เฮา